ครับและในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาแนะนำนี่ครับผมเสื้อโปโลสีเขียวหัวเป็ดนะครับปักเลขสิบที่แขนขวานะครับเรามีสองแบบนะครับผมแบบที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมเรียกง่ายๆเอาแบบพื้นฐานแล้วกันนะฮะแบบพื้นฐานของเราก็คือจะมีเลขสิบที่แขนขวาแบบนี้นะครับแล้วก็มีตากระทรวงทรัพย์นะครับผมที่หน้าอกซ้ายแบบนี้นะครับผมจะเป็นสีเขียวหัวเป็ดล้วนทั้งตัวแบบนี้เลย นะครับนี่คือรุ่นแรกนะครับสำหรับท่านที่อยากได้ ออปชั่นเพิ่มนะครับผมก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับนอกจากจะมีเลขสิบนะครับผมที่แขนขวาแล้วนะครับมีตากระทรวงทรัพย์ที่อกซ้ายแล้วเนี่ยนะครับเราเพิ่มนี่ครับ อาร์มกรมป่าไม้ให้ที่แขนซ้ายนะครับยังไม่หมดนะครับด้านหลังครับผมเราปักกรมป่าไม้รักป่ารักประชาชนให้ด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจเสื้อโปโลสีเขียวหัวเป็ดทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็ติดต่อที่ฝ่ายขายของร้านสาครพาณิชย์เราได้เลยนะครับ